จากสมคิดเชื้อคงแล้วเราไปเรือนจำกลางของเปรมนะคะมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะเดี๋ยวนี้สวัสดีสองมือแล้วนะตอนเป็นนายกสวัสดีมือเดียวอมิตรพุทธ
เอาเหรอ เออ
เดี๋ยวนี้สวัสดีสองมือแล้วเห็นไหมพระพนมก้มกราบพนมมือสองมือค่ะสวัสดีค่ะฉันใส่เสื้อข้างบนนะคะเป็นเสื้อแจ็คเก็ตเอวลอยลายทางทางไปทางมาเพราะฉันเป็นคนหลายทางจ้ะ
เอา
ฉันทางขวางบ้างทางแนวตั้งแนวนอนบ้างฉันมีหลายแนวจ้ะเดี๋ยวแนวตั้งเดี๋ยวแนวนอนมีไก่ย่างมาด้วยจ้ะจ้าไก่ย่างจ้าไก่ย่าง
นี่ไก่ย่างทำไมอ่ะ
ไก่ย่างจ้าก็นึกว่ารถไฟอ่ะ
เอามาให้หรือมาขาย
ใช่เอามาฝากเอามาฝากจ้ามาฝากสวัสดีเอ้ยอีอย่ามาเข้าใกล้ตัวฉันเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมกระเด้งกลับกระเด้งออกกระเด้งออกคุณยายจะไปหอมแก้มกระเด้งออกกระเด้งออกกระเด้งออกฉันรวบผมนะคะครึ่งหนึ่งเนี่ยต้องมีคนกัน
เออ อ๋อ ต้องมีคนกันต้องมีคนกันอืม
จ้าต้องมีคนกัน สวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ <coughs> ข้างในก็เป็นเสื้อสีดำ
อ่า เข้าไปเยี่ยมพ่อนะครับ เนี่ยเราก็ต้องดูว่าถือกระเป๋าเข้าไปหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า วันนี้ไม่มีอะไรนะฮะปกติขอตรวจดูหน่อยเอาเก็บของให้เรียบร้อยนะครับเรามีเคาน์เตอร์วางไว้เรียบร้อยห้ามเอาโทรศัพท์มือถือเข้าไปนะครับ
ใช่ใช่
ตอนนี้ต้องเข้มงวดหน่อยนะครับเพราะว่าเรือนจำข้างๆเนี่ยมีปัญหาแล้วนะครับ
แล้วก็ใส่กางเกงสีดำ จ้า มาเยี่ยมพ่อวันนี้นะคะเป็นการเยี่ยมครั้งที่19นักข่าวนี่นับตลอดเลยเป็นการเยี่ยมครั้งที่19
ก็ตอนพ่ออยู่ชั้น14ไม่เคยไปอ่ะ
ไม่มีใครไปเลย
แล้วมานี้ไปทุกวันก็ต้องนับกันหน่อยดิ
วันนี้ แพทองธารมากับพินทองทานแล้วก็สามีพินทองทานนะคะยิ้มแย้มแจ่มใสอันนี้ตรวจกระเป๋านี่ตรวจโอ้โหมีภาพตรวจใหญ่เลยนะเมื่อก่อนไม่
เออไม่มีไม่มีไม่มี
มีพร้อมกับทนายวิญญัติแพทองธารบอกว่าแพทองธารอันนี้ก็ตรวจกระเป๋านะคะ นะครับต้องเรียนนะครับว่าตอนนี้นะครับ
ปากกา ครับ
เขาเข้มงวดมากเลยนะครับหลังจากพวกจีนเทานะครับ
ใช่ครับเรือนจำข้างๆโดนไปแล้วนะครับ
ฝากกระเป๋าเอาไว้นะคะ
อืม
ในนั้นก็คงไม่มีอะไรใช่ไหมคะ
เอ๊ะเอาดอกไม้ป่ะ นั่นน่ะ
เอาอะไร
ช่อดอกไม้ใช่ไหม
ช่อดอกไม้เอาเข้า
เอาไปให้ใคร
ไม่รู้ไม่ได้เข้าคุกไปด้วยกัน ไม่รู้เลย
สงสัยเพราะไปเยี่ยมนักโทษ มาเกิดพจมานแล้วมันเกี่ยวอะไรกันนะ
อ๋อเอาอะไรไว้พ่อ
เอามาอะไรไหว้พ่อ
วันเกิดพจมาน
เขาให้เอาเข้าเหรอ
ก็นี่ไงเจรจาอยู่เอาดอกไม้เข้าได้ไหม
ช่วงนี้เรากำลังเข้มงวดนะครับเพราะว่าเรือนจำข้างๆเราก็มีปัญหาอยู่ต้องขอความกรุณาท่านนะครับสักนิดนึงครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันผิดระเบียบนะครับท่านต้องเข้าใจนะฮะ
ค่ะ
นะครับเอาหน้าท่าน
ค่ะ
ล้านหนึ่งก็ไม่เอาครับผมไม่รับนะครับผมกลัวครับตอนนี้
ค่ะ ฮะ
<laughs> ผมกลัวเหลือเกินครับท่าน เนี่ยนะฮะหวังว่าคงเข้าใจนะครับ
ค่ะ อันนี้เธอปล่อยภาพเย็นนี่ไปนายจะยาวนานแค่ไหนเนี่ย
<laughs> ดูมันจะเอายังไงต่อ
ออกมาเลยละกันพอถึง 11:25 น.แพทองธารก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าหลังจากเยี่ยมนายทักษิณชินวัตรบอกวันนี้นำพวงมาลัยดอกมะลิไปกราบพ่อ
เออ
เนื่องจากว่าเป็นธรรมเนียมของที่บ้านดิฉันและครอบครัวดิฉันนะคะเพราะว่าเพิ่งผ่านวันเกิดของคุณแม่พจมานเมื่อ 22 พย.เองค่ะปกติหากอยู่กันพร้อมหน้าจะกราบทั้งพ่อและแม่ในวันเดียวกันไม่ปกติพ่อเพิ่งกลับมาปีกว่าพ่อเธอเพิ่งกลับมา
อ๋อ
<laughs> ไม่ปกติมา17 ปี
โอ้สับสนไปหมดเลย
เธอสับสนวันเดือนปีนะเธอน่ะ
พูดแต่ละอย่างแต่ละอย่าง
ดังนั้นวันนี้จึงนำพวงมาลัยมากราบพ่อที่เรือนจำส่วนกรณีที่อัยการยื่นอุทธรณ์คดีมาตรา 112 ประเด็นรายละเอียดขอให้เป็นหน้าที่ทนายวินยัตเป็นผู้ชี้แจงนะคะ
กับ
แล้วถามนักข่าวก็ถามว่าบรรยากาศการพูดคุยกับนายทักษิณน่ะล่ะแพทองธารว่าอย่างไรก็เป็นการสนทนาตามปกตินะคะโบกมือทักทายสื่อมวลชนนะคะตอนนี้โบกมือทักทายสื่อมวลชนนะพี่สาวผมยาว
อ่า
แล้วก็สามีพี่สาวนะคะเอาไปฟังเสียงค่ะ
ท่านนายกคะวันนี้เอาพวงมาลัยให้เนื่องในโอกาสอะไรคะ
อ๋อ ค่ะก็คือมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นบ้านเราทำเป็นประจำอยู่แล้วเพิ่งวันเกิดคุณแม่มานะคะก็จะได้กราบคุณแม่วันเกิด นะคะแล้วก็ปกติอยู่ด้วยกันก็จะกราบคุณพ่อไปด้วยทีนี้ก็เลย สั่งพวงมาลัยมาให้แทน ที่ไม่ได้กราบ
อันนี้ก็บรรยากาศนะนักข่าวยังเรียกท่านนายกอยู่เลยนะคะ
ครับ
ก็บอกว่าออกระเบียบพร้อมๆกันก็มีผู้สนับสนุนมาตัวแทนเนี่ยเอากระติบข้าวเหนียว ไก่ย่างโอท็อป5ดาว
ฮะ
มาจากศรีสะเกษไก่ย่างโอท็อป5ดาวกระติบข้าวเหนียว
อ๋อ ห้วยทับทันนะอืม
มามอบให้แพทองธารเป็นการของฝากจากบ้านเกิดมามอบให้นายกในดวงใจนะคะ
โอ้
มามอบให้นายกในดวงใจค่ะว่าสั้น
แหม
นะ